ซึ่งการจัดงานของมูลนิธิในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 36 แล้วนะจะสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทางราชการก็ให้วันนี้เป็นวันหยุดราชการ1วันนะคะเพื่อให้ประชาชนชาวไทยทุกๆคน
ครับโค้งระวังครับ
ทรงเป็นพระราชบิดาของพระราชโอรสและพระราชธิดาทรงรักใคร่และห่วงใยตั้งแต่พระเยาว์จนถึงปัจจุบัน รวมไปถึงพระเจ้าหลานเธอทุกๆพระองค์ค่ะก็ต่างปลาบปลื้มแล้วก็ทราบพร้อมๆกันนะคะทางผู้ที่เข้าร่วมพิธี
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นประธานรัฐสภานายสมศักดิ์เกษ
ชาวบ้านสแกซึง ล้วนมีความ ปลื้มปิติพระเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมด้วยทศพิธราชธรรม นำความรุ่งเรืองภัยส่งเสริมประสบนิกร นางหลักธรรมต่างๆไปยินดี และในยามประสบทุกข์ พระปรีชาในทุกๆด้าน ณวโรกาส อันเป็นมิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
ในอภิรักษ์ขิตตมงคลขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพร
ราชราชเจ้า
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
โปรดอภิบาลรักษา
โปรดอภิบาลรักษา
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ทรงพระเจริญ
ให้ทรงพระ
กราบบังคมทูลถวายราช
สดุดีไปทั่วโลก พระมหากรุณาธิคุณที่เจ้า เหล่าพสกนิกรตราบกาลนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
และนี่คือการ
จักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง
เทิดทูนใต้ละอองธุลีพระบาท ที่ทรงเป็น
ปวงประชาเป็นสุข บันดาล ชัย ชัยโย ชัยโย ชัยโย
พิธีใน ทุกจังหวัดทั่วราชอาณาจักร
ใส่ของปวงประชา เดชะ องค์สม ราชินี ผู้ บารมี จากนี้เปิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว พระราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสวัสดี องค์พระ องค์พระ พระ รวมชน นา พระ ผู้ สมเด็จพระเรือง ขอเดชะองค์สมเด็จ ข้าพระพุทธเจ้าขอสวัสดี องค์พระสิริบรมราชันวัดว่า องค์ปุญญาสม บารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สดุรีมหาราชินี